สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Black Desert นะคะ กับแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมประจำวันที่ 5 มิถุนายน 2567 นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณ ผู้ donate ทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจดีๆมากๆเลยค่ะหากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert แล้วก็แม่บ้านขอนำเสนอร้าน Super Special Shop นะคะเติมง่ายเติมถูกแล้วก็ถูกกว่าเติมเองด้วยนะคะ ไม่ต้องใช้ ID Password เลย เพียงแค่ใช้ลิงก์ส่งให้เขาเท่านั้นเองนะ ส่วนวิธีการเติมสามารถทักไปสอบถามทางร้านหรือดูคลิปของแม่บ้านได้เลยนะ ช่องทางการติดต่อของร้านก็ดูได้ตามนี้เลยนะคะ มีทั้งหน้าเพจ Facebook หรือว่า Line Official ก็แล้วแต่จะสะดวกเลย ส่วนราคานั้นก็ขอบอกไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อน ซึ่งราคาณตอนนั้นขอให้เช็คกับทางร้านด้วยนะคะ เพราะว่าราคาจะมีการขึ้นลงอยู่ตลอดเวลานะคะ หากใครบอกว่าติดตามมาจากช่องแม่บ้านเขาจะมีแพ็คส่วนลดให้สำหรับแพ็คใหญ่สุดด้วยนะ วันนี้นะคะก็มีแพทอัปเดตเข้ามาค่อนข้างเยอะในเรื่องความสะดวกสบายแล้วก็หลายๆอย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่ามีอะไรให้เรากันบ้างไปเลยฟิว มาดูเนื้อหาหลักกันนะคะ เป็นการรวบรวมอุปกรณ์เก็บรวบรวมแล้วก็ตกปลาเป็นรูปแบบตระกูลแล้วเรียบร้อยนะคะ ง่ายๆก็คือติดตั้งขวานเครื่องมือเก็บยางไม้จอบมีดแล่เนื้อมีฟองหนังพัวหรือคันเบ็ดนะคะ อันเดียวใช้ได้ทั้งตระกูลเลย แต่ว่า UI แบบใหม่เนี่ยอาจจะแบบมีความงงนิดนึงนะคะ ซึ่งเขาก็บอกไว้ว่าเดี๋ยวจะทำการปรับปรุง UI เพิ่มเติมอีก อันนี้ก็คือแบบใช้งานกันไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ ติดตั้งอุปกรณ์แล้วใส่เบ็ดตกปลาอะไรได้แล้วงงว่าใช้ยังไงก็ตอนแรกแม่บ้านก็งงเหมือนกัน เดี๋ยวแม่บ้านจะแทรกคลิปไว้ให้นะคะ แล้วก็จะทำเป็นคลิป short ให้ด้วยอีกทีนึง โอเคนะ ซึ่งขั้นต้นคร่าวๆก็เลยก็คือเมื่อเราติดตั้งอุปกรณ์แล้วนะ อย่างแม่บ้านเนี่ยค่ะ จะไปตกปลาใช่ไหม ซึ่งคำอธิบายเขาบอกให้กดปุ่มจริงๆ คือต้องกดปุ่มค้างนะคะ มันเป็นปุ่ม แอบงงตรงที่แบบมันอยู่ข้าง enter ทุกคน ซึ่งเขาให้คำว่าเครื่องหมายคำพูดนะคะ ซึ่งแม่บ้านก็แบบ เอาตัวอื่นไม่ได้เลย แต่โอเคตามนี้นะคะ ก็คือต้องกดค้างด้วยนะคะ กดค้างแป๊บหนึ่ง UI มันถึงจะขึ้นนะ เสร็จแล้วเราก็เลือกแล้วคือไม่ต้องคลิกซ้ายไม่ต้องอะไรเลยนะ แค่แบบเลื่อนเมาส์ไปเลือก สมมติจะตกปลาก็คือแบบเอาเมาส์ไปตรงตกปลาแล้วก็ปล่อยเลยนะคะ มันก็จะมีคันเบ็ดเพิ่มแบบมันก็จะตกปลาให้เราเองอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งก็ดูตามคลิปได้เลยนะ ถ้าใครงงจะประมาณนี้ โอเค แต่อย่าลืมนะคะว่าต้องกดปุ่มค้างนะ ถ้ากดทีเดียวไม่ขึ้นนะคะ แม่บ้านลองแล้ว อ่ะต่อไปส่วนอย่างอื่นเนี่ยพวกอุปกรณ์แบบตัดไม้อะไรแบบนี้เขาบอกว่ามันจะขึ้นมาเองนะคะกด R ได้เลยซึ่งก็อันนี้ก็ต้องไปทดลองกันอีกทีเดี๋ยวแม่บ้านยังไม่ได้ลองนะจ๊ะลองแค่ตกปลาเฉยๆอย่างที่บอกนะคะแต่ว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยเขาจะปรับปรุง UI ตรงนี้ให้มันใช้งานได้ดีกว่านี้นะคะตอนนี้อันเนี้ยการใช้งานอันนี้อาจยอมรับว่าเหมือนแบบงานเผานิดนึงเนาะแต่ว่าเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเขาจะปรับปรุงให้นะคะเราก็ตกปลากันแบบนี้ไปก่อนนะทุกคน <laughs> ต่อไปนะคะการติดตั้งอุปกรณ์ทักษะความชำนาญชีวิตของตัวละครซีซั่นนะคะ ตัวละครซีซั่นเนี่ยจริงๆตอนแรกมันไม่สามารถใช้แบบ life skill ร่วมกับคนอื่นหรืออะไรพวกนี้ได้นะคะก็เลยเขาก็เลยเอามาปรับร่วมด้วยเลยทีเดียวนะคะในตอนนี้ก็คือตัวซีซั่นเนี่ยจะใช้งานร่วมกันได้เลยใช้เครื่องมือเพิ่มทักษะความชำนาญชีวิตในการตกปลาและเก็บรวบรวมรวมกันได้เลยนะคะก็คือใครจะเอาตัวซีซั่นไปแบบเก็บผัก จะบอกตกม้าไม่ <laughs> จะไม่เก็บผักเล่เนื้อตัดไม้อะไรก็ว่ากันไปนะคะซึ่งเนื่องจากการอัปเดตครั้งนี้นะคะเลยทำให้อุปกรณ์รวบรวมของลีอาน่าก็คือกลายเป็นไร้ประโยชน์และเขาก็จะโละทิ้งนะคะซึ่งก็จะไม่สามารถรับ quest ที่เกี่ยวกับกระเป๋าอุปกรณ์รวบรวมของลีอาน่าได้นะคะในวันนี้ก็คือจะเอา quest ออกไปอะไรใดๆแล้วก็ไม่ต้องไปทำ quest กันอีกแล้วเนาะแล้วก็เครื่องมือรวบรวมตกปลาไหนที่มันทำการแบบโคลนไว้อยู่ก็จะโดนยกเลิกการถ่ายโอนนะคะเพราะว่ามันกลายเป็นแบบร่วมกันทั้งตระกูลแล้วเนาะก็สะดวกสบายดีติดตั้งอันเดียวจบ โอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องของอุปกรณ์ทั้งหมดอันนี้คือแม่บ้านแบบสรุปย่อให้แล้วนะคะจากที่มันยาวๆเนี่ย <laughs> โอเค ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของอาชีพวันนี้คือ ต้องบอกว่าอาชีพ reskill อาชีพอันใหม่ยังไม่เข้านะคะแล้วก็เหมือนจะยังไม่ได้เข้าเกาหลีด้วยนะคะเท่าที่ส่องดูก็น่าจะต้องรอเขาปรับปรุงกันอีกสักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็รอกันต่อไปแต่ยังเขาก็ต้องทำก่อนตัวละครใหม่มาแหละนะ อ่ะมาดูของเราก่อนนะคะ ปรับปรุงผลดูดซึมความโกรธของผู้ดำนะคะวันนี้ก็คือเรื่องความโกรธผู้ดำก็เหมือนจะ เข้าแล้วเพราะฉะนั้นก็แผนทุนการก็จะเข้าด้วยเหมือนกันนะฮะ จากเดิมเนี่ยที่เราใช้ทักษะในการดูดซึมความโกรธนะคะ บลาบลาบลาก็จะแตกต่างกันไปตามรูปแบบแต่ละคนนะคะซึ่งวันนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนให้ไม่สามารถใช้ทักษะการดูดซึมความโกรธได้อีกต่อไปนะคะยกเว้นอาชีพชายที่สามารถมอบผลให้แก่นักผจญภัยท่านอื่นได้ โดยมีการรวมผลเพื่ออัตราการติด critical ให้เป็นทักษะรวมเพื่อให้สามารถใช้ทักษะการดูดซึมความโกรธได้ หมายความว่าไงเนี่ยอันนี้เริ่มงงแหละอ่านเองงงเอง <laughs> เอาเป็นว่ามีการปรับใหม่นะคะและทีนี้เซตทุนกราดนะคะก็ ถ้าเกิดใครเข้าใจตรงส่วนเนี้ยคอมเมนต์บอกแม่บ้านได้นะฮะทีนี้ เซตทุนการนะคะเพิ่มเข้ามาเยียบยอยเย้วนะคะแล้วทีนี้ก็มีการปรับปรุงเรื่องความโกรธผู้ดำใหม่ในส่วนนี้ด้วยซึ่งถือว่าดีมากๆนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดเราใช้ความโกรธผู้ดำ100เนี่ย ก็คือเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด30เพิ่มความเร็วในการโจมตีและไล่เวทบวก 25% เพิ่มอัตราการติด critical 30% นะคะส่วนความโกรธผู้ดำ 200% นะคะจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด55เพิ่มความเร็วในการโจมตีและไล่เวทบวก 25% และเพิ่มเลือดสูงสุดที่ 2,000 นะคะเพิ่มอัตราการติด critical อีก 50% นะคะ ซึ่งปกติตอนแรกมันไม่ได้เยอะขนาดนี้นั่นเองการดูดซึมเนี่ยแม่บ้านคิดว่าน่าจะหมายถึงที่ถ้าเกิดอย่างที่แม่บ้านใช้ก็คือปิดใช่ไหมปิดไว้แล้วจะแบบกดตัว Z นะคะหรือตัว Z นั่นเองนะคะตัว Z นั่นแหละ มันก็จะกลายมาเป็นบัฟนั่นเองนะคะ โอเคอันนี้เข้าใจแล้ว อ่ะ ต่อไปนะคะเป็นเนื้อหาแยกตำแหน่งและสิทธิ์ของกิลนะคะวันนี้ก็คือมีการปรับปรุงเรื่องการ มอบตำแหน่งปรับปรุงสิทธิ์ในกิลทุกอย่างเลยนะคะ ก็คือ สามารถตั้งค่าสิทธิ์สถานะสมาชิกกิลคลิกที่สมาชิกกิล UI ตั้งค่าสิทธิ์กิลนะคะ ก็คือแต่งตั้งเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ามันจะแยกย่อยยุบยิบเยิบยับมากมายนะคะก็คือสมมุติว่าตั้งใครเป็นแค่รองกิลใช่ไหมคะแต่คุณก็สามารถตั้งได้อีกว่าเอ้ย รองกิลคนเนี้ยจะทำอะไรได้บ้างยกตัวอย่างเช่นรับคนเข้าออกดูเขียนคำพูดประจำวันเนี่ยโหดูดิแยกย่อยคือแบบยุบยิบมากซึ่งดีนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเหมือนกับมันไม่สามารถกำหนดได้ขนาดเนี้ย อะไรอย่างนี้เป็นรองตอนนี้ก็คือทุกคนจะแบบเป็นรองกิลเหมือนกันไม่ได้นะคะ <laughs> เข้าใจไหมว่าไหมคือเป็นรองกิลเหมือนกันแต่ไม่ได้หมายความว่าหน้าที่เราจะเหมือนกันอะไรอย่างนี้ ประมาณนั้นเลยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหัวกิลแล้วนะคะก็จะมี หัวกิลกับผู้ช่วยนะถ้าเกิดอันนี้ที่ตั้งได้นะคะ ก็สามารถเปิดปิดสิทธิ์สมาชิกกิลได้ดูกันได้แล้วก็แต่มันก็จะมีอันนี้แบบแยกย่อยไปอีกเหมือนกันนะว่าเอ้ยคนแบบว่ารองกิลทำอะไรได้บ้างก็คือแล้วแบบหัวหน้ากิลก็สามารถไปแบบ ไปจำกัดได้อีกว่าเอ้ยหรือจะให้ทำได้ทั้งหมดเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนั้นโอเค ซึ่งโหเยอะมาก <laughs> โดยสิทธิ์จะถูกแบ่งเป็น4กลุ่มนะคะมีกลุ่มการจัดการกลุ่มกิจกรรมกลุ่มต่อสู้กลุ่มการเงินนะคะก็เหมือนแบบแก๊งนี้นะคะเป็นรองกิวหน่วยบัญชี พวกนี้เป็นแบบรองกิวหน่วยรับสมัครคนหรือว่าพวกนี้ก็จะแบบให้เป็นแบบรองกิวหน่วยการดูแลสงครามอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะฮะน่าจะมีให้ตั้งชื่อไปเลยเนอะรองกิวฝ่ายบุคคลรองกิวฝ่ายสงคราม <laughs> ไปเสนอด้วยแบบจะแบบชื่อตำแหน่งจะได้แบบยิบย่อยไปอีก อ่ะต่อไปนะคะเป็นผลเซตของเครื่องประดับทุนกาดนะ ก็คือประดับทุนกาดได้รับการปรับปรุงผลเซตใหม่นั่นเองก็ปรับเป็นถ้าใส่3ชิ้นนะคะถ้าได้รับความโกรธผู้นำที่สามารถรับได้คนเดียว 30% แล้วก็ถ้าใส่ครบ5ชิ้นนะคะเพิ่มพลังโจมตีไปอีกบวก12เลยนะคะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะส่วนใครที่สงสัยว่าเอ๊ะใช้ทุนกาดหรือเดโบดีอันนี้มันแล้วแต่จริงๆอ่ะ มันก็ต้องแล้วแต่เราเล่นนะคะ อ่ะเหรียญตาแห่งการตอบแทนนะคะ วันนี้ก็คือพวกเหรียญตาต่างๆง่ายๆคือเหรียญของรางวัลอะไรก็ตามที่เราแบบเหลือทิ้งไว้ไม่ได้แลกไม่ได้ขายไม่ได้อะไรก็เขาก็เอามามัดรวมให้เป็นของรางวัลเพิ่มเติมอะเนาะแต่ใช้แอบใช้เยอะอยู่แต่ว่าก็ดีกว่าเสียเปล่านะคะเพราะฉะนั้นใครจะใช้อะไรก็เอามาแลกนะส่วนใหญ่ของแลกก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบ ทำของ V 100% เป็นทั้งประดับแล้วก็ของบอสอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ มีแบบว่าแลกของเอาไว้ โคลนหรือว่าถ่ายโอนไอเทมนั่นเองแล้วก็จะเป็นของ awake มาอะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ก็มาลองเลือกดูกันได้ ต่อไปมีการเปลี่ยนแปลงไอเทมที่จะเป็นสำหรับการผลิตไอเทมเครื่องเรือนด้านล่างนิดหน่อยนะคะบางอย่างอาจจะมีข้ามบ้างนะคะอาจจะมีข้ามบ้าง โอเค แล้วก็มีการปรับปรุงบททดสอบของเอเรนเทียนิดหน่อยนะคะ เปลี่ยนแปลงให้สามารถรับหลักฐานการลืมที่สูญเสียพลังเมื่อยื่น โอเค อ่ะต่อไปนะคะปรับปรุง quest กวาดล้างมังกรแดงและกามอจาก quest รายสัปดาห์เป็น quest พื้นที่แทนโอเคคือปรับใหม่เลยสินะไม่ได้ปรับเพิ่มโอเคตอนนั้นอ่านใน Global Lab แล้วเข้าใจเป็นอีกอย่างแต่ก็คล้ายๆกันนะคะอ่ะสรุปก็คือเอา quest รายสัปดาห์ออกเลยนะคะก็คือตอนเราไม่ต้องไปรับ quest รายสัปดาห์แล้วอันนี้ก็คือปรับให้สำหรับคนที่ลืมด้วยนะคะบางทีแบบโอ๊ยรีบๆมาตีปุ๊บแล้วยังไม่ได้นี่แล้วก็แบบลืมรับ quest เอาตีฟรีเลยประมาณนี้ ก็คือเป็น quest พื้นที่ไปเลยนะคะก็จะขึ้นอยู่ตรงข้างๆ map อะมุมขวาบนนั่นเอง เวลาตีเสร็จปุ๊บ คือจะตีก่อนตีหรือหลังตีก็คือสามารถรับ quest ได้เลยมันขึ้นอัตโนมัติเลยนะคะ ยกเว้นว่าคุณลืม <laughs> แบบตีเจ็บออกเลยอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่ง quest นะคะมันจะเป็น quest รายสัปดาห์ที่ reset ทุกวันพฤหัสนั่นเอง ดังนั้นถ้าเกิดใครจะแบบเก็บก่อนวันพรุ่งนี้ก็คือให้เก็บซะก่อนนะคะก็คือเดี๋ยวสิ โอเค ประมาณนี้ฮะ ต่อไปนะคะสงครามฐานแล้วก็ครอบครองนะคะปรับผล buff ให้เป็นหนึ่งในรางวัลสงครามฐานให้มีความแข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะคะ ก็คือผลดังกล่าวจะปรากฏเป็นไอคอนบริเวณด้านบนหน้าจอเช่นเดียวกับหอสารพัดประโยชน์จะปรับใช้ไปทั้งตระกูลเป็นเวลา 48 ชั่วโมง ง่ายๆก็คือถ้าสมมติใครไปเข้าร่วมสงครามนะคะ แล้วที่ได้ buff ผล drop ผลอะไรมานั่นน่ะตอนแรกมันให้เป็นใบเนาะตอนนี้คือปรับไปอีกแล้วนะคะ ก็คือไม่เป็นใบแล้ว แต่ว่าเมื่อคุณเข้าร่วมสงครามแพ้หรือชนะคือโดนเด้งเข้าตัวไปเลยนะคะ แล้วก็จะอยู่ 48 ชั่วโมง บังคับเราไปฟาร์มผ่านใน 48 ชั่วโมง ถ้าไม่ฟาร์ม buff ก็จะหายไป แต่ถ้าใครบอกทุกวันก็คือคุณก็จะมี buff ทุกวันเลย โอเค อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้แทนนะคะ โอเค ง่ายๆ ตามนี้เลย ซึ่งขออนุญาตดูผลแบบนิดนึงละกันนะ เผื่อใครแบบไม่ได้ดู patch เก่านะคะ ก็คือ ส่วนบาเลนอกาเซเลนเดียนะคะ เมื่อเราเข้าร่วมเนาะ จะเริ่มต้นที่ตีมอนเพิ่มเติม 5 5 อัตราดอกเปอร์เซ็นต์บวก 5 แล้วก็ทักษะความชำนาญชีวิตบวก 25 แล้วก็ค่าประสบการณ์ชีวิตบวก 20 นะคะ ส่วนผล buff รางวัลเมื่อชนะก็คือบวกเพิ่มไปเป็นตีมอนเพิ่ม 10 อัตรา drop item บวก 10% ทักษะความชำนาญชีวิตบวก 50 ค่าประสบการณ์ชีวิตบวก 30 ส่วนเมเดียกับบาเรนเซียก็คือคล้ายๆกันนะคะ คือเริ่มต้นที่ 10 แล้วก็บวกเพิ่มไปอีกนิดหนึ่งประมาณ 5% เพราะว่าพลังถ้าเราชนะเราจะได้พลังโจมตี monster บวก 15 อะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนคาเพออกับมาคามาซีเวียนะคะ ก็จะเป็น node ที่ไม่มี cap เลย ก็จะ คล้ายๆกัน ก็คือเริ่มต้นที่ 20 บวกมอน 20 ตา drop 20% ถ้าชนะก็จะเป็นบวกไปอีก 5 นะคะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ประตูแห่งโซลาเร ประตูโซลาเรจบยังหวา <laughs> ขอขอบคุณท่านนักผจญภัยทุกท่านที่สนุกสนานไปกับระบบ PVP ของ Black Desert ไม่ว่าจะเป็นสงครามฐานหรือลีกิว มีนักผจญภัยจำนวนมากได้ส่งความคิดเห็นกับประตูโซลาเรเข้ามา ซึ่งประตูแห่งโซลาเรซีซั่นประจำกำลังจะกลับมาพบทุกท่านในวันที่ 3 กรกฎาคม ขอเชิญชวนนักผจญภัยทุกท่านเข้าร่วมการต่อสู้อันดุเดือดเพื่อก้าวไปสู่การครองบัลลังก์แห่งโซลาเร 100 ท่าน หวังว่านักผจญภัยทุกท่านจะให้ความสนใจในสนามรบประตูโซลาเรซีซั่นประจำนี้กันมากๆ โอเคสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับโซลาเรนะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับมาอีกแล้ววันที่ 3 กรกฎาคมนี้นะจ๊ะ ก็คือเดือนหน้านั่นเอง เอ๊ะ 3 กรกฎาคมเดือนหน้า อาชีพใหม่จะมาวันไหนนะ อ่ะโอเคสำหรับเพจวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันนะคะ ว่ามีอะไรเรากันบ้าง กิจกรรมข้อเสนอใหม่ของแพทรีจีโอผู้บริหารกลุ่มการค้าอีกาดำนะคะ มีกระถางธูปมีใบลงทะเบียนรถม้าแฟรี่ดอทด้วยเหรอถึง 19 มิถุนายนนะคะ กิจกรรมนี้เมื่อโลกแบ็คเกเซอร์ถึงเวลากลางคืน คือในเวลาในเกมนะ คือเวลา 4 ทุ่มถึงประมาณ 7 โมงหรือ 8 โมงเช้าเนี่ยแหละแม่บ้านจำไม่ได้เลย ตอนจะมีจะแพทรีจีโอจริงๆแพทโยอยู่ตลอดแค่ว่าเราจะคุยกับมันได้ตอน 4 ทุ่มของในเกมนะคะ อ่ะไปคุยกับแพท bdo นะคะทุกคนแล้ว เราก็จะสามารถซื้อของกับมันได้นะคะ ซึ่งรอบนี้คือเอาของเข้ามาให้จุกๆเลยโอ้โห รายการ item ข้อเสนอใหม่ของแพท bdo ที่เรามีโอกาสสุ่มได้นะคะ ก็คือมีรถม้าป่า fairy dot ราคา 5,000 silver 5,000 M นั่นเอง fail stack 150 3,000 โหโคตรแพง fail stack แพงนะเนี่ย แต่ถ้าใครแบบอยากได้จริงๆ ก็ถือว่าไม่แพงหรือเปล่าแม่บ้านก็ไม่รู้นะ แล้วก็มีกล่องเครื่องรับเครื่องไม้คอกดันโลวายุธรณีทะเลนะคะอันละ 3,000 M นะคะ ถ้าเกิดเจอนะ กระถางธูปเรียกความฝัน 3,000 M โอ้ my god เดี๋ยวนะ อ๋อจำนวนที่ซื้อได้ เดี๋ยวนะจำนวนที่ซื้อได้แม่บ้านไม่รู้ว่าหมายถึงว่า 3,000 M เนี่ยคือได้ 3 อันหรือเปล่าวะ หรือหมายถึงว่าแบบจำนวนที่โอกาสเจออะไรเงี้ย รายการวันที่ไม่จำบุจำนวนจะให้จำนวนหนึ่ง <laughs> อันเนี้ยใครลองซื้อแล้วบอกหน่อยเดี๋ยวแม่บ้านจะไปลองนะคะ ถ้าสมมติว่า 3,000 M แล้วคือ 3 อันอะเอ้ยคุ้มนะเท่ากับอันละพันเองอะซึ่งอันนี้คือซื้อเลย แต่ถ้าสมมุติว่า 3,000 1 ชิ้นก็ลองชั่งใจดูแล้วกัน แต่ก็มันก็ดีกว่าทำเองแหละถ้าพูดตรงนะคะ ต่อไปนะคะข่าวของกามอส3 อัน เขาใช้คำมันกำกวมนิดนึงนะจำนวนที่ซื้อได้นะคะ ราคา 3,000 silver อุ้ยเข่าน้องกามอส แล้วก็ fail stack 120นะคะ 2,000 M อันไหนที่แม่บ้านไม่บอกจำนวนก็คือซื้อได้1นะคะ รูปปั้นคาจาคานะคะ 2,000 M รูปปั้นโนเวอร์ 2,000 M โคมไฟคูทุม 2,000 M fail stack 100 1,000 M นะคะกีบดอกไม้หล่นของซูซู 3 อัน 1,000 M นะคะประดับหัวแรกย่าพิเศษหรือชื่อประดับกวาง ประดับกวางตัวเมีย ประดับหมาป่าราตรีประดับสิงโต 1,000 M ทั้งหมดนะคะ fail stack 93 ใบ 700 fail stack 83 อัน 500 M 73 อัน 300 M นะคะ ใบไม้ดำแห่งคาตูคา 100 200 M อันนี้น่าจะแบบเป็นจำนวนแหละคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ยังไงเดี๋ยวติดไว้ก่อนแม่บ้านไม่แน่ใจว่าอย่างนั้นหรือเปล่า แต่อย่างที่บอกคือไอ้ที่เอาเวกมาเนี่ยถ้า3อัน 3,000 M นี่คือคุ้มมากๆ อันละ 1,000 M เองนะคะ เวลาทำเองอะเกินอยู่แล้ว <laughs> บอกเลยนะคะ ที่เอาเวกมา10ไปแหละ กล่องกีบดอกไม้ของเรรา100 อันนะคะ3อัน 150 M 3กล่องเหรอโอ้ เยอะอยู่นะห่อเหรียญตาอีกาดำนะคะ500อัน20500อัน20จำนวนที่ซื้อได้ก็คือ100เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้าให้แปลสารจากตรงเนี้ยน่าจะเป็นอันละเหรอมั้งแต่คือซื้อได้แบบ20ครั้งอะไรอย่างเงี้ย นะคะ กล่องหญ้าประกายเพลิงรอยเท้าของป่าไม้อันแข็งแกร่งเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็กล่องหนังสือลับเหรียญตาชาคาทูโชติช่วงกล่องชาดำอุปกรณ์ทำอาหารระดับสูงสุดนู่นนี่นั่นนะคะไล่ลงมาเรื่อยๆซึ่ง โอ้ ส่วนรถม้าป่าแฟรี่ดอทเนี่ยแนะนำนะถ้าใครอยากได้นะคะ 5,000 M ถือว่าไม่แพงนะคะ จะซื้อก็ซื้อได้นะ จริงๆไม่มองว่ามันถูกไปด้วยซ้ำ 5,000 M แต่เอาเถอะเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้ทำยากแล้วด้วยนะแต่ถ้าใครแบบขี้เกียจอะอยากเอาเงินฟาดนะคะก็มาลองหากันได้เลยมันโอเคเลยการเปิดให้บริการโดยตรงทั่วโลกนะคะครบรอบ2ปีการกลับมาของเครื่องประดับผู้ดำและเครื่องเรือนแผนที่โลกถึง 26 มิถุนายนนะจ๊ะอัญเชิญผู้ดำแล้วดำเนิน quest กิจกรรมความรู้สึกที่มีต่อท่านอันนี้กิจกรรมนี้คุณจะได้หมวกผู้ดำกับต่างหูผู้ดำไปเลยนะคะ ก็สำเร็จ quest ต่อเนื่องนะคะก็จะได้รับของนั่นเองไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะคะก็จะเป็นของแบบนี้ รายละเอียดเครื่องประดับ <laughs> อันนี้นะคะหน้ากากกับต่างหูมีตัวอย่างให้ดูด้วย อันนี้มันเป็นกิจกรรมเดิมนะคะเอามาวนใครอยากจะได้ก็เอาเลยโลดดูโลดแม่บ้านมีแล้ว <laughs> ก็ต่อไปนะคะของขวัญจากคาคุโอเครื่องเรือนแผนที่โลกนะคะตามหาคาคุโอแห่งหมู่บ้านไฮเดลตัวละครเลเวล10ขึ้นไป ก็จะได้แผนที่อันนี้นะคะสวยงามมากใครสายแต่งบ้านสะสมของเครื่องเรือนก็แนะนำให้ทำนะคะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กิจกรรมมอบของเฉลยแห่งเกียรติทุกการต่อสู้5ครั้งค่ะ ระยะเวลากิจกรรมนะคะถึง3กรกฎาคมอันนี้ก็จะเป็นรางวัลรายบุคคลนะคะสำหรับรีกิวนะคะถ้าใครลงก็จะได้นะคะก็จะมี รางวัลได้ตระกูลละ1ครั้งนะคะรางวัลใหญ่สุดก็จะเป็น ก็คือลง5ครั้งนะคะได้กล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพ10รอบเป็นกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพการดำรงชีวิต15รอบเป็นกล่องคัมภีร์โอมูลระดับสูงสุด20รอบเป็นเฟสแต็ก125รอบเป็นกล่องเซตอาวุธชุด30รอบเป็นกล่องอาวุธชุดพรีเมียมนะคะ การงานแสดงดนตรีแห่งช่วงทำนองที่งดงามนะคะไปแสดงดนตรีร่วมกับ GM กันนะคะสำหรับคนที่ชอบนะจ๊ะหนึ่งเลยวิธีเข้าร่วมงานแสดงดนตรีด้วยเพลงที่แต่งเองนะคะคอนเซปต์หัวข้ออิสระกรุณาแต่งเพลงที่มีความยาวอย่างน้อย1นาทีแหละไม่เกิน5นาทีนะคะแต่งเพลงให้เข้ากับคอนเซปต์เนาะก็เลย แล้วก็ไปลงใน community อัลบั้มเพลงตั้งชื่ออัลบั้มเพลงว่าโปรดิวเซอร์มือทอง <laughs> ว้าวเสร็จแล้วก็ถ้าเกิดวิธีเข้าร่วมงานแสดงด้วยการเรียบเรียงเพลงของ GM ใหม่นะคะมีโปรดิวเซอร์ท้าด่วนด้วย ห้ามมีการเลิกถ้าเกิดมีการละเมิดลิขสิทธิ์ใดๆก็จะถูกปรับแพ้เลยนะคะ ของขวัญที่จะมอบให้แก่นักผจญภัยโปรดิวเซอร์ทุกท่านที่เข้าร่วมนะคะ ก็คือตู้เพลงพิเศษ แล้วก็มีฉายาถาวรด้วยนะคะ นักประพันธ์ยอดเยี่ยม ของชุดภาคเรียนพิเศษกระเป๋าของแพทดีจีโอแพ็กเกจพร30 วันนะคะนี่รางวัลชนะเลิศนะจ๊ะรางวัลยอดเยี่ยม2ท่านนะคะ จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางดนตรีเป็นฉายาถาวรเหมือนกัน แล้วก็กล่องชุดภาคเรียนพิเศษกระเป๋าของแพทดีจีโอแพ็กเกจพรของโอมุน7วัน แล้วก็รางวัลโดดเด่น1ท่านนะคะ ก็จะเป็นอัจฉริยะทางดนตรีแพ็กเกจพรแห่งโอมุน15วัน เหมือนเป็นรางวัลพิเศษอะแล้วก็ยอดเยี่ยม2ท่าน เหมือนกันนะคะ ต่างกันแค่แพ็กเกจพรแห่งโอมูล7วัน แล้วก็ต่างกันตรงชื่อฉายาเฉยๆนะจ๊ะ รางวัลเข้ารอบทุกท่านจะเป็นตู้เพลงจิตวิญญาณเถอเมียนจ้าสถานที่เรียนกำหนดงานแสดงดนตรีนะคะดำเนินงานวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 นะคะ เวลา 1 ทุ่ม เวลาไทยนะคะ ถ้าทีไม่เมา สถานที่จัดงานจะถูกแจ้งให้ผู้ชนะทราบต่างหากเพื่อดำเนินการอย่างราบรื่นนะคะ ก็คือเขาจะแจ้งอีกทีให้กับคนที่ชนะเท่านั้นนะคะ โอเคก็ตามนี้นะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะก็ หมดแล้วโอเคก็แพทก็โอเคอยู่แล้วก็กิจกรรมก็นะคะก็ต่อเนื่องกันมายาวๆเลยโอเคสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย